นางร้ายชื่อดังถูกว่าหิวแสงลั่นระดับนี้แสงมาหาเราแล้วค่ะเป็นอีกหนึ่งนางร้ายหน้าสวยเบนซ์ปุณยพรที่ตอนนี้เจ้าตัวมีผลงานที่ร้อนแรงดูทั่วบ้านทั่วเมืองอย่างเรื่องร้านดอกงิ้วซึ่งเธอนั้นตีบทแตกจนมีแฟนละครอินปาอุจจาระใส่หน้าบ้านและเขียนด่าหยาบคายนอกจากนี้ยังมีประเด็นดราม่าที่เธอยกขาพาดคอนโซลหน้ารถโดยเธอได้เผยว่าต้องเคลียร์ประเด็นนี้จริงๆก่อนเลยว่าเบนซ์ไม่ได้เป็นคนที่ลบหลู่แน่นอนแต่ว่าทุกอย่างที่โพสต์คือเราไปเห็น reference จากเมืองนอกเราก็บอกเพื่อนว่าถ่ายให้หน่อยได้ไหมอยากถ่ายจังเลยท่านี้คือมันคือท่าที่เห็นขาเซ็กซี่แล้วตอนนี้เราขายพวกความสวยความงามพวกคอลลาเจนของเราด้วยเราก็อยากให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของผิวเราแค่นั้นเองคือเหมือนวันนั้นข้อความที่เขียนละครมัน on air มันก็เลยประจวบว่าเบนซ์จะโปรโมทละครหรือเปล่าคือว่ามันผสมรวมๆกันไปแล้วมันก็เลยทำอะไรไม่ได้แล้วแต่ที่น้อยใจคือมันมีบางสำนักค่ะไปเขียนว่าเบนหิวแสงปั่นข่าวคือเอาตรงๆเบนพูดจากใจตรงนี้นะคะอยู่วงการมาตั้งนานแล้วไม่ต้องปั่นแล้วค่ะแสงมาหาเราแล้วค่ะคือไม่ต้องปั่นแล้วทุกอย่างมันอยู่ที่ความตั้งใจทำงานทุกคนก็จะบอกว่าถ้าหนูถ่ายละครจะติดต่อหนูไม่ได้เพราะหนูจะต้องอ่านบทและทำการบ้านหนูมีฝีมือพอที่จะไม่จำเป็นจะต้องหิวแสงแล้วมันคือประจวบกันดีกว่าที่อยู่ในจังหวะนรกอยู่ในจังหวะผิดที่คือมันต้องมีช่วงเวลาของมันค่ะที่มันด้วยจังหวะแล้ววันนั้นก็คิดแคปชั่นไม่ออกจริงๆแล้วมันก็ต้องเขียนในผลงานของเราเพราะว่าเราเล่นละครอยู่เราเลยเขียนแคปชั่นนี้ไปแต่เราไม่คิดว่าคนมันจะไปต่อยอดเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตขนาดนี้เป็นจังหวะมากกว่าแหละถึงแม้ว่าจะเป็นจังหวะนรกแต่ในมุมมองของเบนซ์เบนซ์รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ทุกคนได้ดูผลงานของเบนซ์ขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ .com ขอบคุณค่ะ